เอาไปนอนน้ำก็เอาไป
เป็น <laughs>
ไปนอนน้ำเป็นเมียโลดจะว่าจมไว้ และเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นี่อีกหน่อยให้เจ้ามาปลูกบ้านข้างหลังนี่
ครับ
ข้างหน้าให้เขาเช่าเขา
แม่สรุปว่าแม่ขายได้เท่าไหร่ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ มาดูนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยขายของเก่าหนึ่งคันรถจะได้เงินเท่าไหร่นะฮะ เต็มคันรถเลยรถเปล่านะ
มาแบบ
เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูกันว่า รถเปล่าคันนี้เนี่ยจะขนของของแม่เนี่ยได้ เยอะขนาดไหนเนี่ย เอฟ ซี โอ้ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ตั้งแต่นู่นบ่แม่รุ่นแรกบ่
คือล้อไอ้ส่งสินค้าของคุณพ่อตั้งแต่เปิดโรงงาน
อ๋อตั้งแต่เปิดโรงงานเลย
เออนี่
คือตัวทำเงินเลยตั้งแต่เริ่มต้น
ตัวทำเงินนี่ก่อตั้งมาตั้งแต่ เองเมเดยังไม่เกิด
ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอีก
เออก่อนนี้พ่อก็เอาเกวียนเนี่ยส่งที่บ้าน
ก่อนนั้นเอาเกวียนอีก
เออแต่สมัยพศสิบห้าสิบหก
โอ้
พ่อผ่านเกวียนเนี่ย หลังจากนั้นก็มาอยู่อำนาจเจริญนี่ก็คือล้อนี่แต่ก่อนมันจะยาวขนาดนี้นะ
ยาวเพราะว่า
เพราะว่ามันส่งเสา
อืม
ส่งเสาตามตามแถวบ้านน่ะไม่ได้ส่งไกล
เริ่มต้นจากเล็ก
เริ่มจากเล็กๆที่บ้านแล้วก็ส่งท่อท่อส้วม
ๆครับ
ท่อส้วมนี้ก็จะเอาไม้ ขาไม้ ไม้เกยเอาไม้เกย
ไม้พาด ไม้เกยมา
แล้วก็ตั้ง แล้วก็ สองคนจับข้างคนหนึ่งก็ ลากใส่
ส่งไปทีละกี่ท่อแม่ถ้าส่งแบบนี้
ส่งไปทีละสี่ท่อ
สี่ท่อ
เออ
ค่อยๆ
ค่อยๆไป
ค่อยๆไป
เออ
สามกิโลสี่กิโลก็
เออไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกใกล้ๆประมาณ
อ๋อ
ไม่ถึงโลหรอก
ก็คือส่งใกล้
แถวแถวละแวก ละแวกบ้าน
ๆเอาใกล้ๆก่อน
เออ
ตอนนั้นไม่มีรถเลย
ไม่มีรถช่วงนั้นรถโดยสารก็ไม่ค่อยมีนะ
โอ้
เออ พักหลังมามันยาวไปก็เลยตัดออก
เรา อืม ประดิษฐ์เองว่างั้นเถอะ
พ่อประดิษฐ์เอง
โอ้เชื่อมเองป่ะเนี่ย
เชื่อมเอง
เหรอ
พ่อเฮ็ดเอง ประดิษฐ์เองออกเอง
อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าแกเชื่อมเอง
เออพ่อพ่อประดิษฐ์เองทำเอง
อืม
ขอแก้ขายนะนี่เอาไว้มันมันมัน มันเปื่อยมันอะไรมันรกรุงรังมัน
เออ มันไม่มีที่เก็บ
ไม่มีที่เก็บเพราะว่า
เราย้ายไปหลายรอบ
เอาย้ายไปแล้วก็ต้นไม้มาคุมแล้วมันก็ทำมันก็รกแล้วมัน
มันก็รกอีกอยู่ดี
ก็เพิ่มแรงงานทำสะอาด
ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วกัน
เออไม่ไม่เก็บหรอกขายไปเลยไม่ไม่เก็บหรอกขายไปเลย
หมายถึงว่าเก็บไว้ในใจ
จำเอา
เก็บไว้ในใจ
เพราะว่า เราก็เก็บมาสุดชีวิตแล้วนะ
เออ
สี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปี
อืม
แล้วก็มันก็มันก็อยู่ใน
อ๋อ ไม่ใช่ว่าสี่สิบปีนะตั้งแต่เจ้ายังไม่เกิดนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เจ้าก็เท่าไหร่ล่ะ
ของแม่คือตั้งแต่ปีหนึ่งห้าใช่ไหม
ไอ้ไอ้นี่ปีพศสิบเก้า
อันนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งห้า สิบเก้าโอ้
แต่แต่เทียมเกวียนนั่นพศสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
โอ้
แต่แต่ แต่แม่ยังไม่มาอยู่กับพ่อพ่อก็ยังวัยรุ่นอยู่
วันนี้แม่ตัดใจขายนะฮะ
ตัดใจขายเลยเนี่ย
ขาย เพราะว่าผมก็เห็น เห็นล้อนี่คือ วางตรงไหนก็รกตรงนั้น
อันนี้ก็ล้อไอ้ขนไอ้ปูนอิฐบล็อก
อันนี้
<laughs>
โอ้
ตอนออกออกเครื่องอิฐบล็อกใหม่ๆนี่ก็มีล้อนี่ใส่แล้วก็ดำ
ครับ
ใส่ลากไปแล้วก็ดำตามพื้นซีเมนต์
แสดงว่าวันนี้แม่ขายอุปกรณ์อ่าขายอุปกรณ์หาเงิน
สมบัติเก่า
ชิ้นแรกของของร้าน ของบ้านเลย
เออ
คือเปิดโรงงานก็มีตัวนี้แหละ เอฟ ซี แล้วก็ตัวนี้ สองชิ้นนี่แหละตั้งแต่เริ่มต้นแต่ว่า
สมบัติเก่าๆ
วันนี้แม่ก็ตัดสินใจว่าจะขายดีกว่าเพราะว่าเก็บไว้มันก็รกนะฮะ
มันก็โลกเราเราอยากพัฒนาพื้นที่ก็พัฒนาไม่ได้เพราะว่ามัน
เออ
มันมีแต่ของเก่าๆเต็มไปหมด
เอออะไรก็สำคัญไปหมดเลย เราของได้ใช้ดีกว่าเนาะ
เออเราเอาของมาใช้ดีกว่าเพราะว่าแต่ก่อนนี้พื้นที่มันว่างมันเยอะ วางที่ไหนมันก็พอได้แต่เดี๋ยวนี้พื้นที่มันก็กระชับเข้ามาแล้วแล้วก็
เออ
ไม่มีที่วาง
ครับ
เราก็ต้องพัฒนาพื้นที่ให้มันได้ประโยชน์
เออ
ประมาณนั้นน่ะ
มองไปข้างหน้า
มองไปข้างหน้าดีกว่าเนาะ
อืม <laughs>
<laughs>
อันนี้นี่ แก ถ้าขายนี่ได้แกปงเยอะมากเลยเนี่ย
ก็ ก็ก็ส่วนที่เหลือนี่ก็เดี๋ยวจะเริ่มปงปงไปอยู่ <laughs> ก็ยังเหลืออยู่นะนี่
ปงปง อันนี้ก็ยังเหลือนะ เอาเอาตรงๆคือ ชิ้นส่วนพวกนี้คือทำไปแช่น้ำมันเนี่ยยังใช้ได้นะ
ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ค่อยๆแต่ว่าเราหมดแรง
ใช้ได้ เออหมดแรง
แล้วก็คนงานก็ไม่มีเหมือนเดิมนะ
เออ
มันมันปัญหาคนงานเขาไม่ค่อยทำกันเพราะว่าเขาจะหางานดีกว่านี้ทำเขาไม่มาทำแบบนี้
ครับ
แล้วก็ทุกวันนี้เครื่อง อัดแรง
ทันสมัย
มันทันสมัยเขาก็ไม่มาทำกันเราก็
เออ
อย่างเสาเสานี่ก็ ต้องเครื่องอัดแรงเนาะ
โอ
ท่อ้นี่ก็อัดแรงทุกวันนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน
อืม
แต่ก่อนนี้มันก็พอได้แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องอัดแรงหมด
แม่เขายอมเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเลยสิ
ก็ต้องต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนต้องต้องต้องเข้าใจโลก
ต้องเข้าใจนี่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 มาดูนี่ ระวังเหยียบตะปูด้วยนี่ นี่ ยังทำใจไม่ได้นี่คือ ผ่านรถไถก็ยังเหลืออยู่นะ นี่ผ่านรถไถพ่อนี่ก็ยังเหลืออยู่
โอ้นู่น
ยังเริ่มทำใจไม่ได้อยู่
ผ่านรถไถนี่ มันเหมือนกับว่าเอามาเอามาทิ้งไว้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยคือ
ของก็ยังใหม่ๆอยู่นะ
คือเรา มันตรงเนี้ยมันมันก็โล่งๆเนาะ
เออ
โล่งๆเราก็วางไว้
อีกหน่อยหญ้ามันก็ขึ้นแล้วก็มาทำสะอาดเปลืองแรงงานแม่อีก
เออเพราะมันพื้นที่มันเยอะ
ใครก็ไม่ทำก็ต้องแม่อีก
พื้นที่มันเยอะใน เอฟซี
เออพื้นที่แต่ก่อนพื้นที่สี่ไร่นี่วางไป แต่เดี๋ยวนี้
เออมันโล่ง
เขาก็มาเช่าบ้างเขาก็มาทำทำบ้านเล็กบ้านน้อยบ้างมันก็
อันนี้ก็คาดป่ะแม่
นี่คาดรถไถนี่นี่เห็นไหมเนี่ยอีกหน่อยก็หญ้าคุมขึ้นมาอีก
อืม เออ
ก็เพิ่มพลังงานแม่ขึ้นมาอีกก็เลยทำใจ
<laughs>
<laughs> นี่ พิมพ์เสานี่แกก็ทำเองนะนี่
พิมพ์สอง อันนี้ทำเอง
ทำเอง
โอ้
พิมพ์เสานี่แกทำเอง
อันนี้ก็ทำเองนะฮะ
คุณพ่อทำเองออกแบบทำเอง
แต่พอตอนแรกตอนนี้มันก็ตรงนี้ตรงนี้มันก็โล่งนะ เอฟซีพอนานๆไปมันก็มีหญ้ามีอะไรมาปกคลุมมันก็เป็นแบบนี้
เออ แต่ แต่ไอ้ คนบริหารก็แก่ เครื่องก็เก่า
แรงแรงก็ไม่มี
<laughs> แรงไม่มีเราก็ต้องทำใจ
เออ
ต้องขายเอาเงินมาเข้ากระเป๋าแล้วก็ไปบริหารอย่างอื่นดีกว่า
อย่างอื่นดีกว่า เนี่ย
อ่ะต้องทำใจ
ต้อง ต้องเข้าใจโลก
เออต้องเข้าใจ
เข้าใจตัวเอง
แต่ก่อนนี้มันก็ ค่อยทำไปมีมีเรี่ยวมีแรงเนาะแต่
ครับ
เดี๋ยวนี้เรี่ยวแรงมันก็หมดไป
แม่อันนี้ไม่มันไม่มีใบแล้วนะแม่เนี่ย
นี่มันเกิดลูกเดียว
มะละกอเนี่ยดู
ไม่สนใจเกิดลูกเดียว
เขาเรียกว่าสู้เพื่อลูก
<laughs> สู้เพื่อลูกนี่นี่ สู้เพื่อลูกนะลูกเดียว
สู้เพื่อลูกจริงๆ
เสื้อเพื่อ สู้เพื่อลูกเดียว
<laughs> สู้เพื่อลูก
เห็นไหมคะ
อันนี้
นี่นี่นี่ที่ที่ว่านี่ไอไอดอกไอกระดังงาที่ที่เป็นปัญหาอยู่ <laughs> นี่มันเริ่มไหนละลูกมัน
ลูกมันนี่แม่เห็นละนี่นี่นี่ลูกนี่
ไหนไหน โอ้โหนี่ลูกมันนะคะ
นี่
เดี๋ยวจะได้เอาไปปลูกอีก ดอกมันหอมอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะต้นกระดังงาอย่างที่ เอฟ ซี ว่านั่นแหละ เห็นไหมคะ
ตอนนี้แม่
กำลังเคลียร์พื้นที่
แม่แม่ปกป้องต้นไม้มากกว่าปกป้องของ
นี่นี่นี่ยังไม่ได้เอาไปปลูก
กำลังเคลียร์พื้นที่ออกนะ เอฟ ซี
ก็เริ่มนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นี่อีกหน่อยให้เจ้ามาปลูกบ้านข้างหลังนี่
ครับ
ข้างหน้าให้เขาเช่า
ครับ
โครงการไปหน้าแล้วแต่เงินยังไม่มีพอ
โครงการ <laughs>
<laughs> โครงการลึบๆไปแล้ว
ก็คือเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ออก
นี่ นี่แหละคือเคลียร์ออกนี่ให้เจ้ามาเฮ็ดบ้านน้อยหลังบ้านนี่ค่อยเคลียร์ออก
อืม
ทำบ้านน้อยเท่ากับบ้านของแม่นี่
ตรงแม่อ๋อ
อนาคตแม่อยากให้เป็นไปอย่างนั้นเพราะว่า
ครับ
เจ้าอยู่บ้านหลังใหญ่ขี้เกียจปวดปัดกวาด
ขี้เกียจ ให้คนเช่าดีกว่า
ให้คนเช่าดีกว่ามันจะได้เงินมาหมุน
ให้คนให้คนที่เขามีไฟมี
เออใช่
แรงทำ
เราอยู่เลี้ยงลูกเฉยๆจะไปอยู่บ้านหลังบักใหญ่มัน ไม่คุ้มแม่ว่า
อืม ครับ
ไปทำบ้านหลังเล็กอยู่ดีกว่า
ครับ
ไปไหนก็ไปปิดร้านมันก็อยู่ห่างถนนพอดี
อืม
ลูกเด็กเล็กแรงก็จะปลอดภัย
อืม แม่แม่คืออยากให้ผมเนี่ยเป็นแบบอิสระ
อืมอิสระ
แล้วก็ไปในแนวทางเรื่อง
เออ
เอ่อทางออนไลน์และพวกนี้แหละ
เออ นี่แหละก็อยากให้ไปทางออนไลน์นี่แหละ
มันอิสระกว่า เพราะว่าแม่ก็มีประสบการณ์มาเฝ้าร้านขายของ
เออไม่อยากให้ลูกเหนื่อยเหมือนแม่
ไม่อยากให้ลูกหนึ่งเหมือนแม่อันนั้นคือคือประเด็น
อยากให้ไปทำสิ่งที่เจ้าของเรียนมาน่ะนะ
ในสิ่งที่เรา
เราถนัดกว่า
ทำทำมาแล้ว
เออ
อืมมันมี
นี่แหละ
เชื้อมา
แต่ก่อนก็ก็ดึงดันอยู่ว่าอยากให้มาทำต่อ
อืมครับ
แต่ คงจะไม่พร้อมทำมาค้าขาย
เออ
ไปทางเอ่อ โซเชียลออนไลน์ดีกว่า
โซเชียลออนไลน์ ครับ
จะจะได้ มีเวลาดูแลลูก
แต่เราก็มีธุรกิจมีบ้านให้เขาเช่าอยู่เออ
เออก็มีบ้านให้เขาเช่าอยู่
ไม่ใช่ว่าเราเราไปแบบไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มีธุรกิจแบบ
เออ
ค่อยๆมาดูได้
เออนั่นแหละ
บ้านให้เช่าก็มีอะไรเงี้ยแต่นั่นคือความคิดของแม่นะครับ
เออนี่ละนี่ละนี่
อันนี้คือความคิดของแม่
ซึ่งได้ตัดใจเคลียร์ของห้างของเก่าออก
ออกเพื่อให้ด
เพื่อให้มันโล่งออก
ู จะได้เล็งดูว่ามันมันเป็นยังไงใช่ไหมแม่
เออ เออมันเหมาะสมตรงไหนอะไร
อ๋อ
ถ้ามีเงินทำต่อแล้วก็ค่อยเรียกช่างทุยมา
เดี๋ยวช่างทุยมาต่อเลย
<laughs> นี่แหละกำลังพิจารณานี่คุณเนี่ยอันเรื่องอยู่ในหัวของแม่ย่านี่ก็คือ
เออ
คิดเรื่องนี้แหละ
ครับ
ถึงถึงได้เคลียร์พื้นที่อยู่นี่ตั้งหลายเดือนนะยังไม่เสร็จ
เออ
ให้มันให้ให้มี
โอเค เสาร์นี้แม่จะออกไหม
ก็ค่อยเอาออก
ออกไปไป
ถ้า ถ้าเอาออกถ้าถ้ามีโครงการจะใช้เสาแล้วก็ค่อยเอาออกถ้าออกเดี๋ยวนี้ปลวกมันเจาะ
อ๋อ
เอาไว้อย่างนี้ก่อนถ้าถ้ามีจะใช้ตรงไหนเราค่อยกลนไปขุดไป
เราขุด ขุดไว้ก่อนแล้วก็เอาไปตั้งเลย
เออ ถ้ากดกองไว้นี่ปลวกมันเจาะหมดนะ
อืมครับแม่
เราก็เลยตั้งโดเดไว้ก่อนเพราะว่าให้มันเคลียร์พื้นที่ให้แปลนก่อนค่อยว่า
อืมอืม
เออ
ก็ค่อยๆเคลียร์ไป
ต้นไม้เออต้นกล้วยนี่ก็เอาย้ายไปปลูกที่อื่น
ครับต้นกล้วยพวกนี้
เออ
ก็จะค่อยๆย้าย
ค่อยย้ายไปปลูก
อันนั้นคือ
ก็ ปัญหาเล็กน้อยหรอกไม่ไม่มากหรอก เพราะว่าต้นไม้มันย้ายได้ดู
อันนี้คือเราต้องทำเผื่อไว้เป็นปีนี่แหละ
ย้ายได้ เออ
กว่าจะทำอู้รุ่นอีกนาน
ก็หลายเดือน
อีกหลายเดือน ตอนนี้คือเคลียร์พื้นที่ก่อน
ก็น่าจะ เข้าพรรษาอีกเหมือนเดิมแล้วล่ะ
เออ
เนาะช่วงเข้าพรรษานี่แหละ
ก็ดูดูก่อนแม่ดูก่อน
เรื่องของเรื่องแม่ว่าถ้าเอาไว้นานนี่ จะอยู่บ้านนานมันก็เสียโอกาสนะ
อ๋อ
เสียโอกาสในค่าเช่าแล้วก็ ไม่ได้เงินค่าเช่า
ครับ
ถ้าอยู่นานมันก็อยู่ได้แต่ว่ามันมันเสียโอกาสในค่าเช่า
เผื่อเหน่งจะไปนู่นนี่นั่นมันก็จะ
เออ
ไปได้เลย
เออนั่นแหละ ถ้าถ้านานมันก็เสียเวลา
อืม
เสียเวลาไอ้เวลาจะไปจะมานี่คือไปอยู่บ้านหลังใหญ่มันก็
ครับ
ไม่คุ้มนะแม่ว่า
ครับ โอเคแม่อันนี้เราค่อยคุยกัน <laughs> ก็เป็น
เออ นี่ความคิดในหัวของแม่เนาะ
ความคิดของแม่นะครับ <coughs> โอ้อันนี้ของ ก็เยอะเลย
ดูซิว่าแม่จะได้กี่ตังค์
มาลุ้นกันนะฮะวันนี้ ว่าแม่จะขายได้กี่บาทนะฮะ
เดี๋ยวคือ
นี่นะฮะ จากรถว่างๆแล้วเดี๋ยวจะเต็มรถนะฮะวันนี้ เต็มไหมเต็มไหม
โอ้ยคือได้หน่อยแถยี่สิบสี่โลหนึ่ง เดี๋ยวให้ค่อยขึ้นแล้วก่อน <laughs> เจ็ดสิบโลเลยนี่ค่อยนี่
โอ้โห เมื่อกี้รถว่างๆตอนนี้ใกล้เต็มคันแล้วสิ
Do you have a moment?
นี่
And this nanosecond, I know you feel the beat.
ใกล้เต็มคันแล้ว เปนอนก็มีนี่ เอฟ ซี นี่
Do you feel the rhythm all the way?
ขาดแล้ว เอาไปซ่อมใช้นะฮะ
Mm. Can you see the vision?
โอ้โหถังก็ มี
Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here.
สิบเอ็ดครึ่ง
You just be vibing, reaching, reaching for something
ไปหามาใส่มันลูกเลย
within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something.
แล้วแล้วก็มาถึงของที่แม่เก็บไว้สี่สิบปี ของรักของหวงคุณพ่อ โอ้ โชคดีมากนะฮะเนี่ยได้ชิ้นนี้ไป ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ย
สามสิบสามกิโล
เอาเอาไปใส่หลอกกับใส่ได้อยู่ได้นี่ อืม
ตอนนี้กับแม่นเหรอจ้าลูก
นั่นนี่ก็แม่นนั่นนี่ก็แม่น เออ อันนี้ก็แมน
เราก็เอากันด้วยกัน รักแม่น้ำทั้งหา ขอหักยางได้ด้วยจ้ะ เออหักออกเลยครึ่งโล ข้างเดียวพอข้างนั้นเบิด
น้อยน้อยคือบอก มา ไป ไป
ห้าสิบหก
ขอหักสองจ้ะขอหัก จ้าหักสอง สองหล่อมัน
ห้าสิบสี่บอก
จ้า
เออเออ ไปกินกันเนาะ
โลละจักบาทละแม่นี่ อันนี้แปดบาทบ่ ทีนี้ได้ประมาณสามร้อยบาท ของรักของหวงของคุณพ่อนะฮะ ชิ้นนี้ นี่ โอ้แต่มันหนักมากเลย หนักมากนะ เอฟ ซี
เอาไปใส่ได้เลย
เอาไปใช้ได้เลย ขันน็อตใส่
ก็ใส่ขันน็อต
อืม ทนนี่ทน
มันหนักมันใส่พอดี เออหนักหนัก
แต่มันหนักแต่มันหนักจริงๆนะ เอฟ ซี ที่มันหนักเพราะว่ามันหนักปูนนะฮะมันสะสมปูนมาหลายปี โอ้ แล้วก็ มันต้องทนมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้ขนท่อขนเสาถ้าเบาเนี่ยมันจะงอ ขึ้นไปแล้ว เบาวะไม่ยังหรอ คุณแม่เพิ่นบอกว่าจะเอาไปให้หลานนอน ชั่งได้แปดกิโลสี่สิบบาทเออ นี่ เอาไปให้ลูกหลานเพิ่นใช้ แม่สรุปว่าแม่ขายได้เท่าไหร่
พันสองร้อยเก้าบาท
พันสองร้อยเก้าบาท
เออ
โอ้โห
นี่เก็บมาตั้งนานนะเนี่ย กว่าจะได้นี่
<laughs> พันสองร้อยเก้าบาทนะฮะ ก็
ของของเต็มคันรถเลย
ของเต็มคันรถเลย
มันบ่มีราคาอันพลาสติกตัวนั้น
เออ
เด็กสามเท่าไรสามร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลก็ได้
โอเค อ่ะ
เออ
สามร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
นี่นะ เอฟ ซี
ว่าเข้าไป
มาดูกันนะวันนี้
ถ้าก็ถือคนละร้อยจำได้ไหม
ย่าหน่อย
ว่า
เข้าไปสิไปหาของใส่
แต่ค่าน้ำมันขึ้นมาก็สามร้อย
เอาอันนั้นคือว่ามาสั่งละหุ่นน่ะ
วันนี้ย่าหน่อยขายของ
หุ่นน่ะ
เต็มคันรถ ของเก่าเต็มคันรถหนึ่งคันนะฮะ
เอามาสั่งแนว
ได้เงิน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กว่าบาท
หุ่นนะหุ่น
นี่
เอาไปโลดเอาไปโลด
เขาเอาบ่
ว่า
เจ้าเอาไปที่ไหน
เอาไปเลย เอาไปนอนน้ำก็เอาไป
เป็น <laughs>
เป็นหมอนคาง
เพราะว่า
เออ
แขนกับแขนเดียว
เพราะว่า
มันอยู่ตามร้านแฟชั่น
มันจงบ่จม มันจงบ่จมบ่ให้
โอ
เอาไป้นอนน้ำเป็นเมียโลดจงบ่จมบ่ให้ มันจงบ่ให้บ่ด่าคือ
ซื้อของเก่าเนี่ยผู้สาวไปนั่งบ่นี่ โอ้ย
เอา
เออ
ม้วนม้วนม้วนกำตัวนี้ขึ้นได้นี่
เอาไปเลย
นี่นี่
มันปฏิเปิ้นลงหนทางว่าสิยากอีกละเขาสินาย
ของเก่าที่เก็บมานานไปรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกโล่งเลย เหมือนกับได้ปัดกวาดบ้าน
ครับ
<laughs> แต่ก่อนเหมือนเหมือนบ้านไม่กวาด
แต่ก็ยังไม่หมดนะแม่เนี่ย
ยังไม่หมดแต่ว่าค่อยๆเคลียร์ไป
น่าจะอีกหลายรอบ น่าจะอีกหลายรอบ
ค่อยเคลียร์ไปเพราะว่ามัน
ค่อย
มันจะเสร็จครั้งเดียวไม่ได้หรอกมันก็ต้องค่อย
อืม
เคลียร์ไปเรื่อยๆเออค่อยเคลียร์ไป
มันหลายสิบปีเนาะ หลายสิบปีแล้ว
ก็ยังเหลือเยอะอยู่
ค่อยๆเคลียร์ไป
อ่า อันนี้เศษเศษจริงๆเศษใช้ไม่ได้นะของใช้ไม่ได้
เออ แต่จะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นรอบอันนี้ใช้ไม่ได้เลย
รอบแรก รอบกันกอง
รอบกันกองแล้วก็จะมีรอบพอใช้ได้หน่อย
เออ ตามเปอร์เซ็นต์
ตามเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
นี่รอบรอบรอบแรกรอบกันกองออก ธรรมดา เดี๋ยวจะมีรอบต่อไป
อืม
ให้ไอ้มุ้เจ้าถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อ ถ้าย้ายหน่อยถือรางวัลที่หนึ่งถ้าเบิ่งในโซเชียลว่าถือว่าสั่น มาโลดเด้อสิปิดซอยกินเด้อ เออ
เออ
รับรองว่าบ่รู้จักกันน่ะนะรับรองว่าเลี้ยงปิดซอยเลี้ยงเออ
ผู้ของซื้อของห้างนำนั่นล่ะ
มา เออมาทวงโลดมาทวงสัญญาโลดให้ยายหน่อยถือ
เกิดอะไรขึ้นแม่หน้าตาตื่นมาเลย
<laughs> หน้าตาตื่นคิดตังค์ผิดไอ้เหล็กมันสามร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลคิดเงินเจ็ดร้อยเท่าไหร่เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
ตกโลละสองบาท
<laughs> ที่จริงมันแปดบาทห้าสิบ
เออ
ก็มาไล่ใหม่แม่มามาคิดใหม่ทำไมมันได้น้อยจัง <laughs> ก็เลยมาคิดในใจขนาดเหล็กโลละแปดเนาะ
อืม
ไอ้สามสิบโลนี่ก็แปดยี่สิบสี่แล้ว
สองพันสี่
เออนี่มันอ่า
มันได้แค่พันเดียว
มันได้แค่พัน
เอาเอาสรุปว่าจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้า บาท
เออ
เป็นเท่าไหร่เพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นมาได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาท
โอ้โล่งใจไปก็โอเคอยู่ ผมเน่งก็ว่าอยู่โอ้ยของเต็มคันรถ
แม่ก็ตกใจเอา
ได้พันหนึ่ง
ของของเต็มคันรถทำไมได้น้อยจังไปนั่งไปพิจารณาดู
เออ
ขนาดเหล็กนี้มันก็ได้อ่าสองพันสี่แล้วเนาะโลละแปดนี่มันแปดบาทห้าสิบกว่าเนาะ
สองพันสี่แล้ว อืม ใช่แต่แม่ก็คิดแต่ว่าจะเอาของออกไป
<laughs> คิดอย่างเดียวแต่จะเอาออกก็ออก
แต่จะเอาออกเอาออกเอาออกเอาเงินมาใส่กระเป๋า
<laughs>
เออโอเคโชคดี
มันมันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะอันของเต็มคันรถนะ
อืม ใช่พันเดียว
แต่แต่เราก็ไม่โทษเขาหรอกเราคิดเอง
เราคิดเองเพราะว่าเมื่อกี้เขาให้แม่เป็นคน
เราเป็นคนคิดเองเออ เออ
จดแล้วก็เป็นคนคิด
เออ เออเขาก็เป็นคน
เขาก็จ่ายเงินอย่างเดียว
เขาก็เป็นคนจัดเนาะ
เออ
เออแต่ตัวเองก็ทำผิดเอง
โอเค ก็ดีนะเขาก็กลับมาจ่ายให้เรา
ก็ไม่ไปไหนหรอกก็มีเขาก็มาจ่ายให้คืนที่เก่าละ
อืม
อืม
โอเคนะครับ เอฟซี
เพราะว่าลูกค้ากันอยู่
วันนี้ก็ถือว่า
<laughs> เป็นแต่อยากเป็นแต่อยากหัวอยากของ
ถือว่า เคลียร์ของแต่เช้า
เอออ่ะ